ไอ้ข่าวที่ลงเห็นวันนี้ป่ะหรือดูเรื่องเล่าเช้านี้ป่ะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเฮียคุยด้านหน้าหน่อยมาคือเฮียจะบอกว่ามีบางที่บิดเบือนความจริงนะ
อ่า
คือเฮียจะบอกเลยเฮียอยู่รถมาปัจจุบันน่ะยี่สิบเจ็ดปี
ครับผม
คนที่พูดเนี่ยบิดเบือนความจริง
อ่า
เขาว่าบิดเบือนความจริงคืออะไรนะ ข่าวออกว่ารถมือสองนะหรือรถใช้แล้วเนี่ย นะให้ฟรีไม่มีใครเอาเริ่มต้นที่ศูนย์บาท
อ่าใช่
แบงค์เห็นข่าวนี้ใช่ไหม
ใช่ผมดูอยู่
มันไม่จริงนะครับ เฮียบอกเลยไม่จริง ก้าวคำนี้นี่มาปะล่ะ
อ่า
มา มีอยู่ล้านคันเฮียซื้อล้านคันให้ดูเลย
ใช่
อย่าพูดคำว่าคันเดียวนะ
<laughs>
ถ้าคุณแน่จริงอ่ะ เอามาจอดเลยล้านคันเฮียซื้อดูอย่าพูดคำว่าร้อยคันนะ
อ่า
เฮียให้หนึ่งล้านคันเลย
ถูกต้องครับ
มันจะเป็นไปได้เหรอ
อ่า
รู้ไหมว่าเอารถหนึ่งคันไปชั่งกิโลคุณได้เท่าไหร่
โอ้
คุณรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
เอารถหนึ่งคันไปชั่งกิโลนะอย่างน้อยได้สามหมื่นนะ
โอ้
เอาพูดว่าอย่างน้อยนะ ได้สามหมื่นนะแล้วเขาบอกว่าให้ฟรีตลกก็เปล่า
อ่า ใช่
ตลกไหมคนที่ให้ข่าวตลกไหม
โอ้